มาพี่น้องมาป่าคอนค่ะสวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเชิมค่ะ
ดีค่ะ
ครับสวัสดีบ้าวดำครับ
มากับสาวหมวยสาวหมวยแล้วพามาเบิ้งป่าคอนอยู่ องหนาเนาะ น้ำร่องกับมีใบต้น
นี่เด้อ
โอ้
ไปทอดน้ำมันประกอบเจ๊
ใส่มาเบิ้งดู
พี่พี่บ้านนี้นี่ก็มี
โอ้มามามาเบิ้ง เนี่ยพี่น้อง
เรื่องคุณซ่อนเอายิ่งที่
เป็นร่องเล็กน้อย
อืม
อืม
เธอออกมาหลังพี่ป่ะ
อืม
หลังมาหลังพี่
เดี๋ยวเบิ้งเดี๋ยวเบิ้งตายตายนาคอย
เอาได้
ต้องเปิดดีๆก่อน
เปิดไปเปิดเลยน่ะ
จะอันตราย
พูดน่ะยาวไปเลยผ้านะเธอ เฉย
พี่น้องมาเบิ้ง
อืม
คนได้คนดี โอ้ปลาเข็งตัวเนี่ย
จริง
โอ้ อืม อืม ฮะ เออ
พูดน่ะ
มึงดูตกใจหมดพวกนึงอ่ะ
นี่พี่อยู่นี่
อืมพี่น้อง
อยู่หันนึง อยู่หันกระลาดนึง
มา มันอยู่ในขี้ดินดิ อืม ปลาเข็งเนาะ
นี่ปลาคอปลาคอนี่หัวมันมันเก่ง
ปลาเข็ง
อืม
อยู่หันกระลาดนึง
<laughs> ฟังแต่เอารถพี่น้อง มันเสนอมากกันเบ้ากัน ล้านหนึ่งล้านสอง
ร้านแรกเบิดป่ะ
ล้านแรกว่ามี
เออสวยงามเลย น้องก็ได้ก็ได้
อืมพี่
เขาไปมุดแต่นอนหมูไปหน่อย พี่น้อง โอ้โหโอ้โห
โอ้หมองกี่หมองเห็นไหลนี่น่ะพูดน่ะ แหนกลือครับแหนกลือ
อืม
โอ้ยอย่าไปขันนี่คือข้างในเลยนะ
มา
อืม
มีปั๊มแต่มาเบิ่งใกล้ๆ เมียนหมดดิเนี่ย
ดูไอ้ต้องเบิร์ดหนึ่งด้วยนะ
เออ
โอ้ไปไทยรุ่นนะ
อืมเอาเลยหนึ่งเกมมวย
เอาเห็นอยู่ในคลิปเนาะเพื่อนน่ะ
โอ้
อืม
เอาง่ายๆ
โอ้
แล้วเป็นคนไทยเธอก็ต้องเบิ้งเอาเด้ คนเก็บบลูเด้เนาะมันสิทธิ์ มี
นี่
มีปลาคอปะโอ้โหในผงนี่ก็หลายเลยเต๋อ
นี่เลย
มันจะเก็บเอารุ่นเนี่ยได้ตั้งหลาย
ป่ะ
เฮ็ดหลอดที่มวย
แม่กันเอาเพชรรอดนั่นน่ะ ติดกับสาวโตเลย
เขียงดู
ปลาเค็งก็เป็นดูอันนั้นกับนั่นอยู่น่ะแต่ว่ามันนั่นหลายเอาไปเฮ็ดปลาเด็กก็ โอ้ไปปล่อยนี่เนี่ยมึงดู ปล่อยให้หนี จนเหลื่อม ขันบางเทื่องุ้มไปก็เจอแม่เพิ่นนี่นะ แม่ปลาเข็งแต่ว่าแม่พ่อคอยอยู่ดอกล่ะ ใครไว้แต่ยามลูกยามน้ำพุ่นละกะยังก็
นี่บอก
หนี คือจะหมดเลยกระแหงตายได้เนี่ยพี่น้อง ก็คือหนีบ่ได้เลยถ้าเป็นทั้งสิ้นนะ ก็คือเหลือแต่ขอบตาย
ก็ทำกับตายฮะ
ตายหมเนาะ
ก็ไงน้าน่ะ ไอ้อีไงตัวน่ะเรียบร้อยน่ะ
ไง
มันเป็นอัตโนมัติก็หนู
อืมอืมไปละไปละ
มาพี่น้องฤดูกาลปลาคอนเนาะ
ไปยังเธอเงาไปอีกบ่น้อง
ผู้ใดมันว่อนอยู่หม่องซื้อไปไหมพุ่นน่ะ
นี่สิเบิดนะฮะ
มีกี่หมดขันเหลือน้ำเนาะเธอว่าปะ ไม่ได้เอาถุงมือมานำซะ ป่านี่มันเจ็บเจ็บ แต่เข่งนี่เจ็บที่สุดเลย เนี่ยหมุนมาเปลี่ยนเลยจกเบิ้งเอา นี่เห็นไหม ว่าสิหมดไม่ได้หมดง่ายนะ
พุ่นข้างหน้าบ่บอกไป
อืมหลายอยู่ดู ติดเลยต้นดู มวยจะจกมือแล้วบ้าน่ะ
ฟังเสียงตัว
นี่เลย ดูดูดู
ถ้ามันมาสุกเอาถังไม่ไม่บัง
ดูดู
นี่ปะนะปะนะ มาพี่น้องพี่น้องมีแต่ปลา
เดี๋ยว
ฟังเสียงเพิ่น
ยอดนักหมุนนี่เนี่ย
ดู
อืม
อืมเห็นไหมอ่ะ
ยอดนักหมุน
ว่าจะตัวใหญ่อยู่ตัวนี้ ก็เลยก็รับถือปลาเข็งหน่อยนะ
ผู้ใดว่าเนาะ
ไม่สอน
บ้า เพิ่นเอาไปใส่นั่นนะ
เพิ่นเอาไปนั่น
ที่เป็นเอาไปปล่อยยังบ่
เออ ผู้ใดก็หลายถามเขาน่ะบ่ำไอ้แลเนาะ
โอ้ที่ติดอยู่น่ะตอนนั้นน่ะ
อะไร
โอ้เขาไปแลกป่าไงเพิ่นมากินบ่
เรียกกบพุ่นละ
เพิ่นเอาไปใส่ป่าไง
เสนาปะคอนนี่มัน
อาจจะมี คือว่าอาจจะหมุนอยู่น้ำมันเพราะว่ามันไปได้เด้
เอ๊ะมันเหงาไปเว้ย
อืมมันไปได้
ฮะ
ถึงว่าบ่มีน้ำมันก็ไปได้เด้น่ะ เพราะว่ามันยังไม่แข็งอยู่
ซ่อมไว้ก่อนมาเลย มันไม่ได้สูบซ่อมจับปลากัน
อ๋อ
แต่ว่าขอควรระวังกะต้องระวังแน่เด้อพี่น้อง เขาก็ โอ้ต้องอันนี้ด้วยป่ะนะโอ้มันเป็นร่องเป็นแม่นเหมือนต้นน้ำมวย
แม่นลงไปเบิด ก็นั่นมันตัวเจ็บตัวเจ็บยังไงฉันว่าน่ะฉันไม่
พุ่น
น้ำมันยังไม่บกน่ะเนาะ
ได้ลือเอา
ว่าบกป่านนี้มันบ้า
ฉันไม่ได้ลือเพิ่งเรื่องนั้นฉันเอาอยู่ห้องน้ำกับว่าไว้ดอก โอ้โหที่ตัวนี้
ก็คือเอาได้
เป็นสาวเด้
น้ำไหลๆ
เป็นสาว
บ่สาระมันบกอยู่บ่คือเก็บได้ แล้วก็งมเอาแบบ
อืม ต้องงมออกกับได้เพิ่มกูอยู่ สมมติเขา
อืมข้างหลังข้างหลังบ่อนอยู่
เอาไป
เออข้างหน้าบ่อนต้น โอ้โหข้างหน้าก็บ่อนอยู่
มา ขึ้นมาอยู่ปุ่นไหนปลาปุ่นเด้ไม่ได้ว่าโตที่อยู่ในน้ำเด้หมุนไปเรื่อยๆปุ่น
อืมหลายๆนะทองคู่แล้ว
หลวงคุ อืมยังหยุดนี่ อืมไปเลย อืม บัตรคอนจะได้เห็นเอาง่ายดิเนี่ย ต้นย้อนอย่างรู้ปะเพราะมีทางไปปะเนี่ย
คนมันเยอะ คนมันเยอะมัน
กองกันอยู่แล้วอันบ่มีน้ำมันว่าเป็นขี้ตมนะบางไง
อืม
บ่มีน้ำเลยดิ
มันว่ากันไม่เป็น
ว่าตมก็จะแห้งนะนั่นละ ปลาเค็งเนี่ยเพิ่นเบิ่งตายง่ายๆเงินคืออย่าง
อันนี้ไม่ใช่อันนี้หรอ
อืมเกี่ยวกันเนาะ
เอายุคของเด้อพี่น้องค่ะ มันเป็นของหกหกบอก เราไม่เบิ่งอันนี้เป็นบาง
ไม่ใช่
เฮ้ยแต่ว่ามันก็ยาวไปเรื่อยๆ
งับไปเรื่อย
อ่ะมึงดู
คือก็แสดงว่ามันคนผมตาย มันก็คนผมตาย
อืมเดี๋ยวตาเขาพี่น้อง
ตายแต่ว่ายังไม่ตายหรอกตอนนี้ ยังเขาก็ไปล่าง ก็ไม่ตาย คอยให้เก็บออกต้นหญ้าต้นหยาง ก็ แล้วก็ไปเรียก
มันไปเบิดมาให้ได้นะคุณ
บ้าหาคุณบ้า
เฮ้ยปลาคอบ่ต้น ปลาคอตรงนี้นี่
หาคุณบ้ามันเป็นมนไป
มันจะพอมันจะพอ
ปลาคอ สองสอง
ไปเร็ว
สองที่สามตัว
ไปเร็วไปที่แล้ว
ตัวนี้ก่อนเนอะมาเคลียร์มาเนี่ยคอดุกไอ้ต้น
นะแค่มวย
ปลาดุกปลาดุกปลาดุกบ่เบิดบ่นี่
ของนี่
คอทางนี้
ปากคอเขาไม่มีกับนี้นะเพราะว่า นั่นก็
ก็นั่นคือตั้งหลาย
มันเป็นอันนั้นเด้ โอ้ปลาไว้เดียว
กูนี่ปลาคออีกดินี่คออีกนี่นะ
แสดงว่าปลาคอไปยุบผงนั่น
เดี๋ยวคออีกขิงขิง
บุญบ่มีเลย
มีคออีกต้นคอ
จริง
นี่มาแล้วปลาคอมาแล้วนี่นี่ออกมานี่ออกมานี่
บ่มันไม่มีบ่
ขิงนี่คอ
เรียกกระดูกกระดูกกระดูก
อืม
กระดูกพี่นะ
ปวดเดียดบุรีนั่นตัวน้อยน่ะ
เดี๋ยวเรา
โอ้โหโหตบหูไปตบหูไป ทางนี้ก็หลายครับ
กระดูกไปใช่ละ
คุณ บวกกันหน่อยครับสองสามคุณ
ไม่พงกูละน้องเจ้าเราตาม
นี่ตรงนี้
อืม
กระดูกโลกกินกันเลย
เอาเก็บแล้วค่อยไปล้างเขา
ไม่ได้ป่าหลายคือขี้ตมหลายแต่มัน
กี่ตุ่มแล้ว
เรียกปลาคอปลาหมูแล้วเรียกปลา
กระดูกมันไปใช่
หลอด เรียกหลาย
กระดูกน้องคนนั้นก็
เฮ้ยเฮ้ยจะหมด
ยัง
โอ้พูดนะเอามาว่ากัน
มึงไม่ได้ละ
นี่เอากล้องมาตั้ม
เอ้ยพี่น้อง
ปลาคอ
อืม
นะปลาคอปลาเข็งแม่นหมดเนี่ย
ๆทิ้งอะไร
ตาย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 ไป
ออกมาแล้วผม
นะนะ นะผม
ทันปะ
สายประทันนี่น่ะ
เยี่ยมมือกัน คอ ทางนี้ จริงๆไหมข้างหลังเจ้า
ไปห้อยพูดหรือเปล่า
บ่นี่ข้างหลังพี่นะพี่พี่
อยู่มอมอนี่
นี่นี่หันนี่ป้าเนี่ยนี่เออหันละ
อืมละ
หันละ โอ้รุ่นนอน
จะบอกว่าสาวหมวยนั่งพื้นเลย เพอไปเพอมาหลงนั่งพื้น
ได้วะ
หมุนมาสิละ
นั่นนั่นคอตรงนั้นไม่ดิ
ไปซื้อละ นี่บ่ โอ้
โมเมนคอดิ
มาตัวเนาะ เมื่อกี้ได้มีรุดๆมาแล้วนี่ละ
นั่นรุ่นแล้วรุ่นนอนแล้วปะนี่นอนตมแล้ว
หมวยจะนั่งตกยี่หลีพันนะ
ลุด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 มานี่ละ
เอาไปเห็นดีอ่ะ โอ้
อุ้ย
เข่งว่ะ
มันตรงมั้ยสิคะ
อืม อืม
ตำตะลุดมาแถวนี้ละ
อืม
พี่มา
อืม พี่เอาพี่เอา บวกหนาบ่มีบ่
นี่มันก็
ดีถึงจังเนี่ย
ไม่ได้ยืดถึงละเอียดไปก่อน นี่โคตรนะ
นี่ขอขออือ อืม
อืมเนาะ นี่ตะป่า
ยานี่มันเอ้ยไม่ได้ขีดตมสั้นเอา
นี่นี่ไปเขียงไหนอยู่มุงอยู่ใกล้เถอะน่ะ ทั้งนั้นตรงไม่น่ะไหนๆเฮ้ยนะ นั่นคอนี่ไปนึง
โอ้ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
ไปดูกันน่ะสองมีสองตัวนะ
เนี่ยปวดด้วยเนี่ยเนี่ยปวดด้วยเนี่ย
อีกตัวนึง ละดูดูคอ
โอเค
อืม ตัวหน่อยเดียดดีให้นี่
ปวดตรงนี้หน่อย
นั่นนั่นนั่นออกมาแล้วออกมาแล้ว ละ
นี่ ตรงนี้บ่ปวด ตรงนี้น้อยปวด เอ๊ะตัว แห้งจับแห้งหมุน โอ้ยโอ้ยตกใจหมด
ขอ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 ทันทันทัน
ไปแล้วไปแล้ว
ทันทันมาเออนี่ นี่มาพี่ไปพี่มาประคอมันดีดี
แต่คืออย่างน้ำไม่ได้ประชาคนนั้นมันนี่
อืม จำภาษาป่าแล้วจัน
ซาป่าก็ได้ตั้งแต่
ส่งผม ที่ให้น้ำกับบ้านนี้นั่น หยุดเลย
ตัวนี้นะ สามสี่ ห้า ห้าตัว น่ะ
ฟังเสียงฟังเสียงพี่น้อง
น่ะ
บ่มี
นี่จะบ่มี ตัวแบบนี้ไงเป็นหนังบุกบุก นี่เสีย เละเละเละ มา บุกบุกปะตัว มาหน่อย นี่ละถังซะนะ
ฟังเสียงเอาเถอะ หูทั้งหนังน่ะ
อืม ตัวหน่อยกัน
อืมเลยเลยปลาปลา
ปาดตายกันนี้พูดนะพูดนะพี่น้องพูดนะพูดนะ
อืม
อืม อืมพี่น้องเบิ่งเอาเด้อฟังเสียงรถแม่นหมดพูดนะเห็นปะ บังเนาะ
อืมอืมนี่ปลาคอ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  สอง
ไปแล้ว
เอาแม่เอาเพื่อนกันเอาเพื่อนกันเอาตัวนึงกัน หันละยืนละ เห็นปะอันนี้ นี่ แม่นเบิดพี่น้อง อืม
ขิงค่ะ หญ้าก็ไปแล้วเด้อ
ปลาดุกดูปลาคอปะนี่มานี่ นี่คู่
แม่นหมด แม่สิว่าดังเลยจังไหนน้อง
อืม
พี่น้องรู้ สาวไปนานี่แม่นหมด
เมียนเบิดเลย พูดอ่ะ
พูดนะฟังเสียง
พูดอ่ะ
เอามา เอามาไปรถเหนียว
นี่นี่
ฮึมว่าได้ยินเสียงไปหมด แม่นหมดเด้อพี่น้องเด้อพูดหางเด้อ
นี่
เริ่มแห้งเลยนี่มันตรงนี้พูดนะเห็นปะ
อืมไปพูดอะไรไป พี่
มวยมากพี่
มวยมาพี่ซึ่งเห็นนี่โอ้
มวยเบิ้งพูดนะ
โอ
เอาไล่อมๆไปพี่น้องเบิ่งเบิ่งเนี่ย
้ อืม
พี่น้อง
พูดอะไรปะคอปะคอปะคอโอ้ปะคอ คือนึงนะ
หลังจากว่าข่อยนั่งอยู่หั่นน่ะ รวบรวบพูดอะข่อยย่างมันน่ะ ฟังเสียงรถ
เออเดี๋ยว บวกไอ้ต้นเรื่องบวกเขา โอ้
ก็ได้น้ำให้
พี่น้องมาเอาละเล่นจมละสองคนนี่เอา โอ้มือนี่ก็มือใส่กันสองคนตัวเนี่ย
ตะแกรงนั้นเอามากับเอามาตักเนาะ
ผ้ามีก็บอกไอ้ต้น อืม ฟังเสียงนะครับพี่น้องแม่นบัด อืม พูดอะไรไปออกมาแล้วมาเข่งนะ
ต่างคือเลยแบบ
หน่อยอยู่ตรงนั้น
อืมกินเหมือนยี่เทิงคุณเนี่ย นี่แม่นเด่น
ขนาดเอานี่ต่างไว้นี่
ปล่อยเขาว่าเปรี้ยวฟังว่าเดียว อุ้ยเอามาไกลไปดีจ้ะ ฉันว่าฉันไปสอบปากคอนไว้นะ ไปก็เรียกปลาเค็งหน่อย
นี่ปลาดุกนะปลาดุกปลาดุกเดียดนึง นั่นลงน้ำแล้ว
อืม ใช่
นี่บนที่สองครับ อืม
เอาหมวยเข้าไปทางไหนบ้าง
นี่พี่น้องสองคู่ป่ะนี่
สองคู่เอามาสามคู่นะ
ของใครอีกสองสี่คู่ตัวนี้ แล้วมึงน้องเถอะนะ
เครื่องคู่เลยดิ
อืมพุ่นน่ะ เครื่องคู่
ดู
นี่ ปุ่นเหลืออีกครับบวกงาม
อะไรนะค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะสิท้ายซูเปอร์อีกเด้อแล้วสีหยาวปวดมึงด้วยเนี่ยกับตำรวจเกซอยกันได้รวมกันสิได้ถังหนึ่งด้วยเนี่ยค่ะปลาเค็งน้อยเนาะค่ะปลาเค็งน้อยปลาคอน้อยเนี่ยแต่ว่าอยู่ในขีดตรงออกมาอยู่เรื่อยค่ะเอาว่าเหมือนเป็นเนาะทั้งหน้าปุ่นฟังแต่เสียงรถเด้อพี่น้องยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
บ้าสวัสดีครับ
เสริมหักพี่น้องนะคะมึงดูเนี่ย